ครับ วันนี้พามาชมงานรีดคิ้วบัวปูนกล่องแบบเรียบอีกครั้งนะครับ ตอนนี้โต๊ะที่หนึ่งก็ขึ้นปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขัดมันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ มาดูโต๊ะที่สองก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากเราทำไปครึ่งวันนะครับ รอบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือตัวนี้กำลังเก็บงานนะครับ ตอนนี้ช่างเรากำลังรีดนะครับ ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่ละเอียดนะครับ ต้องอีกประมาณสัก 2-3 รอบตัวนี้นะครับ สำหรับโต๊ะที่สี่ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ก็อีกประมาณ 30 นาทีก็คงเสร็จนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับงานรีดคิ้วบัวปูนปั้นของเรานะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ